กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงแสนสวยอาศัยอยู่ในปราสาทอันใหญ่โต วันหนึ่ง บิดาของเธอ พระราชา ให้ลูกบอลสีทองเป็นของขวัญวันเกิดแก่เธอ
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ เจ้าหญิงชื่นชมลูกบอลสีทองนี้มาก เธอมักเล่นลูกบอลนี้ในสวนเป็นประจำ วันหนึ่ง เธอออกไปข้างนอกพร้อมกับลูกบอล และเริ่มเล่นด้วยการโยนลูกบอลไปมา เจ้าหญิงเดินมาถึงบึงเล็กๆ และก็ยังเล่นลูกบอลต่อไป ณ ตอนนั้นเอง เธอโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศ และรับบอลไว้ไม่ทัน ลูกบอลจึงกลิ้งหายไป ลูกบอลของข้า เจ้าหญิงวิ่งไล่ตามลูกบอลสีทองของเธอ แต่มันกลับกลิ้งเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งลูกบอลตกลงไปในบึง และจมน้ำไป โธ่ไม่นะ เจ้าหญิงทรุดตัวลงนั่งข้างๆบึง และเริ่มร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง
ลูกบอลนั้นสีทองแสนสวยของข้า จะเอามันกลับมายังไงล่ะทีนี้
ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียง
อ๊อบอ๊อบเจ้าหญิงผู้แสนสวยของข้าท่านร้องไห้ทำไมอ๊อบอ๊อบ
เธอมองไปรอบๆบึง แต่ก็คิดไม่ออกว่าเสียงมาจากไหนกัน เมื่อเธอมองใกล้ๆ เธอก็ตระหนักได้ว่าเสียงนั้นมาจากเจ้ากบที่อยู่ข้างๆบึง เจ้ากบกระโดดไปหาเจ้าหญิง และถามอีกครั้งเมื่อเขาเข้ามาใกล้ขึ้น
เป็นอะไรไปล่ะเจ้าหญิงท่านร้องไห้ทำไมกัน
เจ้าหญิงตกตะลึงเมื่อพบกับกบพูดได้ กบพูดได้อย่างนั้นหรอ เป็นไปได้ยังไง
อ้าวกระผมก็อยู่ตรงนี้แล้วไงและกำลังพูดอยู่กับเจ้าหญิงแสนสวยด้วยบอกกระผมเถอะท่านร้องไห้ทำไม
เมื่อรวบรวมสติได้ เจ้าหญิงก็เริ่มเล่าเรื่องราวของเธอ
ลูกบอลสีทองที่ท่านพ่อให้ข้าตกลงไปในบึง ตอนนี้ไปถึงก้นบึงแล้วข้าจะเอามันขึ้นมาได้ยังไง
เจ้ากบเข้ามาใกล้เท้าของเธอ และยื่นข้อเสนอ
เจ้าหญิงแสนสวยของกระผมกระผมจะไปนำลูกบอลกลับมาให้ท่านเองแต่เพื่อเป็นการตอบแทนกระผมอยากให้ท่านช่วยผมในบางเรื่อง
เจ้าหญิงสงสัย
อืม ช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ถ้าเจ้าหญิงยอมรับข้อเสนอ กระผมอยากจะอยู่ในปราสาทกับท่าน
เจ้าหญิงครุ่นคิดสักพักจึงตอบรับข้อเสนอของเจ้ากบ เจ้ากบจึงกระโดดลงน้ำและหายตัวไป ในเวลาต่อมาสักพักเขาโผล่ขึ้นมาพร้อมกับลูกบอลสีทอง และโยนลูกบอลนั้นให้กับเจ้าหญิงเมื่อได้ลูกบอลกลับคืนมาเจ้าหญิงก็เริ่มเดินกลับปราสาทอย่างมีความสุขเมื่อเห็นว่าเจ้าหญิงทิ้งตนไว้ข้างหลังเจ้ากบจึงตะโกนตามหลังเธอ
เจ้าหญิงแสนสวยของกระผมท่านลืมผมซะแล้ว ท่านสัญญาว่าจะพากระผมเข้าปราสาทไปด้วย ออฟออฟ
เจ้าหญิงตะโกนจากที่ที่ยืนอยู่พร้อมหัวเราะ โอ้ยกบน่าเกลียดน่าชังอย่างเจ้าจะมาอยู่กับเจ้าหญิงแสนสวยอย่างข้าได้ยังไง เจ้าหญิงทิ้งกบไว้ตรงนั้นและเดินกลับเข้าปราสาทไป ในเวลากลางคืนพระราชาราชินีและเจ้าหญิงนั่งลงบริเวณโต๊ะทานข้าวเมื่อพวกเขากำลังจะเริ่มรับประทานพวกเขาก็ได้ยินเสียงเคาะที่ประตู นางรับใช้บอกว่าเจ้ากบมาถึงแล้วเขาได้รับคำเชิญจากเจ้าหญิงและกำลังรอคำอนุญาตจากเจ้าหญิงให้เข้ามาพระราชาประหลาดใจ จึงถามลูกสาว
เจ้าอยากจะเล่าไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าลูกสาว
คือ พ่อคะเจ้าหญิงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นตรงบึงน้ำ
ถ้าเขาได้ให้คำมั่นสัญญากับเจ้ากบไว้แล้ว เจ้าก็ต้องรักษาคำพูดของเจ้า
ราชาบอกให้นางรับใช้ไปพากบเข้ามา ในเวลาต่อมาประตูก็เปิดออกและเจ้ากบก็กระโดดเข้ามาถึงโต๊ะทานอาหาร
สวัสดีขอรับทุกคน และต้องขอบพระคุณท่านพระราชาที่อนุญาตให้ข้าเข้ามา
ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียวเจ้ากบก็มาหยุดอยู่ตรงข้างๆจานของเจ้าหญิงเขามองเจ้าหญิงด้วยสีหน้าไม่พอใจพระราชาสั่งจานมาให้กบ แต่มันกลับห้ามท่านไว้
กระผมไม่ขอรบกวนขอรับ กระผมกินจากจานของเจ้าหญิงก็ได้
เจ้ากบเริ่มทานอาหารจากจานเจ้าหญิงเจ้าหญิงไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวเจ้ากบก็คงไปหลังจากมื้อเย็นก็เลยไม่ได้พูดอะไรแต่ทว่าเจ้ากบไม่ได้มีความคิดที่จะกลับไปหลังจากมื้อเย็นเลยสักนิดเมื่อเธอลุกจากโต๊ะอาหารเจ้ากบก็ตามไปที่ห้องของเธอด้วย เมื่อเวลาผ่านไปเจ้ากบก็เริ่มง่วง
โอ้เจ้าหญิงของกระผม กระผมง่วงเหลือเกิน กระผมจะขอนอนที่นี่ ถ้าท่านไม่ว่าอะไร
ด้วยความหวาดกลัวที่จะทำให้พ่อไม่พอใจ เธอจำใจตกลง เจ้ากบกระโดดขึ้นบนเตียง และวางหัวลงบนหมอนนุ่มนิ่มของเธอ ด้วยความพยายามที่จะไม่แสดงความโกรธ เจ้าหญิงล้มตัวลงนอนข้างๆเจ้ากบและหลับไป ในยามเช้า เจ้ากบปลุกเจ้าหญิงขึ้น
อรุณสวัสดิ์เจ้าหญิงแสนสวย กระผมอยากขออะไรอีกสักอย่าง ถ้าท่านทำได้แล้วก็ กระผมจะออกไปทันที
เมื่อได้ยินว่าเจ้ากบน่ารังเกียจจะออกไปเร็วๆนี้ เจ้าหญิงพยายามไม่แสดงออกว่าตนเองดีใจแค่ไหน
ได้สิ บอกมาเลยจะเอาอะไรล่ะทีนี้
กระผมอยากให้ท่านจุมพิตกระผม
เจ้าหญิงกระโดดออกจากเตียงด้วยความโมโห
เจ้ากล้าดียังไง เป็นไปไม่ได้
รอยยิ้มบนหน้าเจ้ากบจางหายไป กลายเป็นหยดน้ำตาไหลอาบแก้มแทนที่ เจ้าหญิงจึงคิดสักครู่
เอาเถอะ จะเป็นไรไป จุมพิตแค่ครั้งเดียว ยังไงข้าก็คงไม่ได้เจอเขาอีกต่อไปแล้ว
เจ้าหญิงจึงมอบจุมพิตให้กับเจ้ากบ ทันทีที่เธอจุมพิตเจ้ากบ แสงสีขาวเจิดจ้าก็แผ่ปกคลุมไปทั้งห้อง เจ้าหญิงมองไม่เห็นอะไรเลยภายใต้แสงสีขาวนี้ ในเวลาต่อมาไม่นาน แสงก็หายไป เจ้าหญิงเริ่มมองเห็นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ในที่ที่เจ้ากบยืนอยู่เมื่อตะกี้ กลับเป็นชายหนุ่มรูปงามยืนอยู่แทน เจ้าหญิงตกตะลึงไปกับสิ่งที่เธอเห็น และแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย เธอจึงถามออกไป เ
เจ้าเป็นใครกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากบตัวเมื่อกี้
เจ้าหญิงคนสวยของข้า ข้าเป็นเจ้าชายจากดินแดนอันไกลโพ้น นางแม่มดใจร้าย ร่ายคำสาปและเปลี่ยนข้าให้กลายเป็นกบ เพื่อแก้คำสาป ข้าจะต้องใช้เวลาหนึ่งคืนกับเจ้าหญิง และได้รับจุมพิตจากเธอ เพราะเจ้าแท้ๆเชียว ข้าเลยไม่ต้องเป็นกบไปตลอดชีวิตแล้ว
เจ้าหญิงประหลาดใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ยินดีกับสิ่งที่ได้ยิน พวกเขาไปพบพระราชาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
นี่ควรจะเป็นบทเรียนที่สองที่กบสอนเจ้านะ ลูกสาวที่รัก เราไม่ควรประเมินค่าใครจากรูปลักษณ์ภายนอก และตัดสินเขาโดยที่ไม่รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเขา
พระราชาดูแลเจ้าชายให้อยู่ในปราสาทอีก สองถึงสาม วัน เจ้าชายและเจ้าหญิงเดินมาที่บึงน้ำที่ที่เขาพบกันเป็นครั้งแรก
เจ้าหญิงของข้า ท่านจะแต่งงานกับข้าแล้วไปอยู่อาณาจักรของข้าด้วยกันไหม
เจ้าหญิงยิ้มและพยักหน้า ยอมรับข้อเสนอของเจ้าชาย และทันใดนั่นเองก็มีเสียงแทรกขึ้นมาทำลายความเงียบ
อัพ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 
พวกเขาหันไปหาต้นเสียง และเห็นว่ามีกบนั่งอยู่ตรงบึงน้ำ พวกเขากลั้นหายใจ และรอให้กบพูด แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น พวกเขาจึงเริ่มหัวเราะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้ากบข้าเชื่อว่าวันหนึ่งเจ้าก็จะพบเจ้าหญิงของเจ้า
พวกเขาหัวเราะต่อ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชาที่อาศัยอยู่กับธิดารูปงามทั้งสิบสององค์ เจ้าหญิงทั้งสิบสององค์อาศัยอยู่ร่วมกันในห้องสวยงามขนาดใหญ่ ราชาปกป้องพระธิดาด้วยหัวใจ และเมื่อถึงเวลาเข้านอน พระองค์จึงไม่อนุญาตให้ใครออกไปข้างนอก แต่ทว่าทุกเช้าทุกคนจะตื่นขึ้นมาพบกับสิ่งแปลกประหลาด รองเท้าของเจ้าหญิงจะได้รับการใช้จนเปื่อยพังทุกครั้ง ราวกับว่าพวกเขาเต้นรำกันทั้งคืน ราชาต้องซื้อรองเท้าใหม่ให้เหล่าพระธิดาทุกวัน แต่ในวันรุ่งขึ้นรองเท้าก็เก่าพังไปซะทุกครั้ง ทั้งราชาและคนในปราสาทก็ไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้
นี่มันเป็นไปได้ยังไง รองเท้าคู่หนึ่งมันจะพังภายในคืนเดียวได้ยังไงกันฝ่าบาทพวกเราก็ไม่ทราบพะยะค่ะ
ในที่สุด ราชาก็พูดขึ้น
ใครก็ตามที่ไขปริศนารองเท้าลูกสาวข้าได้ จะได้แต่งงานกับลูกสาวคนที่เขาเลือก และจะได้มาเป็นลูกเขยของข้า และเป็นราชาเมื่อข้าตาย แต่เขาคนนั้นมีเวลาเพียงสามวันสามคืนเท่านั้น มิฉะนั้นเขาจะได้ใช้ชีวิตในคุก
ชายหนุ่มในอาณาจักรหลายคนหรือแม้กระทั่งเจ้าชายจากอาณาจักรอื่นก็มากันที่ปราสาทเพื่อเริ่มภารกิจ เป็นเวลาหลายวันที่พวกเขาเฝ้าประตูห้องนอนของเจ้าหญิงทั้งสิบสององค์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครไขปริศนาได้สักที และรองเท้าก็ยังคงเปื่อยพังภายในคืนเดียว ในที่สุด ชายหนุ่มผู้มีจิตใจงดงามก็อยากจะลองดู เขาจึงเดินทางมาที่ปราสาท ในระหว่างทางเขาพบกับหญิงชราเก้งก้างที่ดูยากจนมาก ลูกเอ๋ย ยายหิวเหลือเกิน เจ้าจะใจดีพอที่จะให้ขนมปังยายสักแผ่นไหม ชายหนุ่มให้อาหารทั้งหมดที่เขามีในกระเป๋ากับหญิงชรา นางดีใจมาก เพราะชายคนที่ผ่านไปก่อนหน้านี้ไม่ให้อะไรนางเลย หญิงชรารู้ว่าชายหนุ่มคนนี้แตกต่างจากคนอื่น เพื่อเป็นการตอบแทน นางจึงให้ผ้าคลุมวิเศษแก่เขา จงรับผ้าคลุมวิเศษไป เมื่อเจ้าสวมมัน เจ้าจะล่องหนได้ เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน สวมผ้าคลุมจะได้ล่องหนและเข้าไปในห้องนอนของเจ้าหญิงได้ วิธีนี้จะทำให้เจ้าไขปริศนาได้ แต่ระวังล่ะ อย่าดื่มเครื่องดื่มใดๆที่เจ้าหญิงให้ โอ้โห ลาวเจ้าหญิงจอมวายร้าย <laughs> ชายหนุ่มรับผ้าคลุมวิเศษมาและเดินทางไปยังปราสาท เมื่อเขาไปถึงปราสาท เขาบอกว่าเขามาไขปริศนารองเท้า วันแรกในขณะที่เขากำลังเฝ้าประตูห้องนอนเจ้าหญิงอยู่ เจ้าหญิงองค์โตสุดก็ออกมาพร้อมกับน้ำมะนาวหนึ่งแก้ว เจ้าคงจะหิวน้ำน่าดู เราได้เตรียมน้ำมะนาวไว้ให้แล้ว ดื่มสักนิดเถอะ ชายหนุ่มลืมคำเตือนของหญิงชราและดื่มเข้าไป ไม่นานเขาก็รู้สึกง่วงมาก เขาผล็อยหลับไปและกรนทั้งคืนในห้องที่เจ้าหญิงได้เตรียมไว้ให้ ยามรุ่งเช้า ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ
เราต้องสวมผ้าคลุมล่องหนและเข้าไปในห้องเจ้าหญิงนี่นา
ในคืนที่สอง ชายหนุ่มก็มาเฝ้าห้องเหล่าเจ้าหญิงอีกครั้ง คราวนี้เจ้าหญิงอีกองค์ออกมาพร้อมกับน้ำผลไม้แก้วหนึ่งในมือ ชายหนุ่มกระหายน้ำมากในระหว่างการเฝ้าประตูและรอให้ยามราตรีมาถึง ด้วยความไม่ได้คิดอะไร เขาก็ดื่มน้ำผลไม้ที่ได้รับไป และแน่นอนว่าเขาก็ผล็อยหลับไปอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเมื่อเขาตื่นขึ้น เขาก็จำคำของหญิงชราได้ในที่สุด แต่ระวังล่ะ อย่าดื่มเครื่องดื่มใดๆที่เจ้าหญิงให้
มันต้องมียานอนหลับในเครื่องดื่มที่เจ้าหญิงให้แน่ๆเลย
ณ ตอนนั้นเอง ราชาเข้ามาใกล้เขา
สองวันผ่านไปแต่เจ้าก็ยังไขปริศนารองเท้าไม่ได้ ถ้าเจ้าทำไม่สำเร็จวันนี้ เจ้าจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกตลอดกาล
เมื่อราชาพูดเสร็จก็เดินจากไป ชายหนุ่มจะต้องไขปริศนาให้ได้ในวันนี้ คืนนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ชายหนุ่มยืนเฝ้าห้องเจ้าหญิง คราวนี้เจ้าหญิงองค์สุดท้ายออกมาพร้อมกับน้ำส้มในมือ แต่ตอนนี้ชายหนุ่มรู้ทัน เขารับแก้วไปและขอบคุณเจ้าหญิง เมื่อเจ้าหญิงจากไป เขาเทน้ำส้มลงในกระถางข้างๆ คราวนี้เขาจึงยืนเฝ้าได้อย่างแข็งขัน ราตรีมาเยือนและไม่นานก็ถึงเวลาเที่ยงคืน ชายหนุ่มสวมผ้าคลุมและทันใดนั้นเขาก็ล่องหน เขาค่อยๆเปิดประตูช้าๆ และแทบจะไม่เชื่อว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหญิงทั้งหมดอยู่ในชุดเต้นรำที่งดงามที่สุด ผมเผ้าและการแต่งหน้าอย่างดีพร้อมกับรองเท้าคู่ใหม่ ไหนดูซิว่าชายที่เฝ้าประตูจะหลับไปหรือยัง เจ้าหญิงองค์หนึ่งเปิดประตูและมองไปข้างนอก เจ้าหญิงอีกองค์แนบหูไว้ที่กำแพง ณ ตอนนั้นชายหนุ่มก็นึกขึ้นได้ว่าเขาต้องทำเสียงกรน เจ้าหญิงองค์โตเลื่อนเตียงไปข้างๆและปรบมือสามครั้ง ทางลับปรากฏขึ้นตรงที่เตียงเคยตั้งอยู่ ชายหนุ่มแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เจ้าหญิงเริ่มเดินลงไปข้างล่างทีละคน และแน่นอนว่าชายหนุ่มก็ตามไปด้วย ทางลับเปิดให้เห็นบันไดที่มีทางลงไปเป็นร้อยๆขั้น เมื่อพวกเขากำลังเดินลงไปข้างล่าง ชายหนุ่มก็เกิดพลาดไปเหยียบกระโปรงเจ้าหญิงองค์หนึ่งเข้า
โอ้ย มีคนเหยียบกระโปรงฉัน
ไร้สาระน่า เจ้าเหยียบเองนะสิ เมื่อบันไดสิ้นสุดลง พวกเขาก็มาถึงป่า เขาเดินผ่านต้นไม้สูงๆที่มีกิ่งสีเงินอันงดงาม ชายหนุ่มเก็บกิ่งไม้ไว้และเดินตามเจ้าหญิงต่อไป หลังจากเดินมานาน พวกเขาหยุดริมปลายแม่น้ำ ในแม่น้ำมีเรือสิบสองลำเป็นรูปหงส์ ในแต่ละลำก็มีเจ้าชายสิบสององค์รอเจ้าหญิงอยู่ พวกเขาขึ้นเรือ และชายหนุ่มก็ขึ้นลำดับสุดท้าย
วันนี้เรือดูหนักมากกว่าปกติว่าไหม อย่างกับว่ามีอีกคนอยู่บนเรือ แปลกจัง
นี่พอเลย หยุดฝันได้แล้ว เมื่อพวกเขาข้ามแม่น้ำก็มาถึงปราสาทแพรวพราว และพวกเขาก็ได้ยินเสียงดนตรีดังมาจากข้างใน เมื่อเขามองผ่านกระจกเข้าไป ชายหนุ่มเห็นผู้คนมากมายเต้นรำอยู่ ทันทีที่พวกเขาเข้ามาในปราสาท เหล่าเจ้าหญิงก็เริ่มเต้นรำทันที พวกเขาเต้นรำกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และแน่นอนว่ารองเท้าพวกเขาก็เริ่มพัง ชายหนุ่มทนความหิวไม่ไหว เขาจึงหยิบเค้กชิ้นหนึ่งมาจากโต๊ะและเริ่มกิน เจ้าหญิงองค์สุดท้องเห็นเข้า นั่นมันเค้กฉัน เค้กลอยได้ ยังกับมีใครล่องหนกินมันอยู่แน่ นี่พอกันทีกับเรื่องไร้สาระ ชายหนุ่มหยิบถ้วยสีทองมาจากโต๊ะโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น พวกเจ้าหญิงก็เต้นกันจนรุ่งสาง และพวกเขาก็ขึ้นเรือข้ามแม่น้ำไป เดินผ่านป่า เดินขึ้นบันไดยาว แล้วก็มาถึงปราสาทในที่สุด แต่รองเท้าของพวกเขาก็พังอีกแล้ว ชายหนุ่มดีใจมากที่เขาไขปริศนารองเท้าพังได้สักทีสักพักหนึ่ง ราชาก็มาหาชายหนุ่ม
วันนี้เวลาเจ้าหมดแล้ว เจ้าไขปริศนารองเท้าได้หรือยัง ได้แล้วครับฝ่าบาท
แล้วเขาก็เล่าทุกอย่างให้ราชาฟัง ตอนแรกราชาไม่เชื่อเขาด้วยซ้ำ แต่เมื่อชายหนุ่มเอากิ่งไม้เงินจากป่าและถ้วยสีทองจากปราสาทแพรวๆออกมาให้ดู ราชาก็รู้ว่าเขาพูดความจริง ราชาจึงรักษาสัญญาและอนุญาตให้เขาแต่งงานกับเจ้าหญิงองค์ใดก็ได้ ชายหนุ่มบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับเจ้าหญิงองค์สุดท้อง เจ้าหญิงทั้งสิบสององค์ไม่พอใจเป็นอย่างมากเมื่อความลับถูกเปิดเผยออกมาแล้ว แต่ชายหนุ่มและเจ้าหญิงองค์สุดท้องก็แต่งงานกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล